สวัสดีครับ ผมรัชตะถนอมกิตินะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง MINDFULNESS นะครับ MINDFULNESS เนี่ยถ้าแปลตามพจนานุกรมภาษาไทยแล้ว เขาจะแปลว่าสติ จริงๆ สติเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับ เพราะช่วยให้เราสามารถโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ หรือกิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นตัวช่วยในการควบคุมความคิด ไม่ให้ทำงานมากจนเกินไปครับ เพราะโดยธรรมชาติของความคิดนะครับ เขามักจะเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ไม่เคลื่อนที่กลับไปยังเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ก็เคลื่อนที่ไปยังเหตุการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในอนาคต และเขามักจะนำพาอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ กลับมาด้วยเสมอครับ ยิ่งในช่วงที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่กับโรคระบาดที่ค่อนข้างรุนแรงและร้ายแรงนะครับ การรับข้อมูลข่าวสารในจำนวนหรือปริมาณมากๆ อาจจะส่งผลให้ความคิดของเราทำงานมากเกินความจำเป็นครับ สติจึงเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆในช่วงนี้ครับ การฝึกสติจริงๆแล้วสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ผ่านกิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแปรงฟัน ล้างหน้า กินข้าว อาบน้ำ หรือแม้กระทั่งการหายใจครับ ถ้าเราลองยกตัวอย่างการหายใจนะครับ เราลองเอาสติของเรามาโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจ เวลาหายใจเข้าให้รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า เวลาหายใจออกให้รู้ว่าเรากำลังหายใจออก ลองสัมผัสถึงอุณหภูมิของลมหายใจนะครับ และความสั้นยาวของลมหายใจที่เข้าออกในแต่ละครั้งครับ หรือว่าเราอาจจะโฟกัสอยู่ที่การเคลื่อนไหวของร่างกายก็ได้ครับ การทำเอ็กซ์ไซส์หรือการเคลื่อนไหวง่ายๆ ก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้ MINDFULNESS ของเราแข็งแรงขึ้นครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติเราลองเอามือประสานกันที่หน้าอกนะครับ แล้วลองยืดมือไปไกลๆ โดยปกติแล้วคนเราก็จะทำในช่วงเวลาที่แป๊บเดียวเนอะ แต่เราลองมาสังเกตหรือโฟกัสมันให้มากขึ้น เราสามารถฝึกได้ตั้งแต่ช่วงที่มือเราประสานกันเลยครับ เวลาเราใช้มือของเราประสานกันเนี่ย ให้ลองจับความรู้สึกเวลาที่มือเราสอดประสานกัน เกิดความรู้สึกลื่น เหนียว หรือตึง หรือฝืดเกิดขึ้นไหม โฟกัสอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วระหว่างนั้นให้เราออกแรงดันไปข้างหน้า เราค่อยๆสังเกตความรู้สึกที่ค่อยๆตึงขึ้นเรื่อยๆ ในระยะแรกความตึงอาจจะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ พอดันไปจนตึงจนแขนตึงที่สุดนะครับ ความรู้สึกตึงก็จะมากขึ้น แล้วเราลองค้างความรู้สึกนี้ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วลองจับว่าอวัยวะส่วนไหนในร่างกายที่ตึงบ้าง อาจจะเป็นนิ้วมือ มือ ข้อมือ ปลายแขน ข้อศอก ต้นแขน หัวไหล่ หรือว่าลามไปถึงลำตัวนะครับ พอเราจับความรู้สึกเหล่านี้ได้ให้ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อของเราออกนะครับ แล้วคราวนี้ลองจับความรู้สึกของกล้ามเนื้อเราที่ค่อยๆคลายออกว่ามีความรู้สึกที่เหมือนหรือแตกต่างจากความรู้สึกที่กล้ามเนื้อตึงหรือเปล่า เพียงแค่นี้ก็เป็นการฝึก MINDFULNESS หรือฝึกสติให้แข็งแรง พร้อมที่จะรับมือกับความคิดที่จะทำงานมากจนเกินไปในช่วงที่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับ สุดท้ายครับขอฝากไว้นะครับ การฝึกใจให้อยู่กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นตรงหน้า อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขเล็กๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงที่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยครับ